สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ อู๋ อินทนนท์นะครับ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้สอนวิธีการเจาะป้ายแบบใช้ดอกสามเหลี่ยมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะแนววิธีการลงสีนะครับ ลงสีในที่เราเจาะไว้เสร็จเรียบร้อยให้สวยงามนะครับ หลังจากที่เราทำสีแผ่นป้ายตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แผ่นป้ายตัวนี้เสร็จเรียบร้อยก็ เราก็เตรียมสี ผมจะใช้สีขาวนะครับ ในการลงตรงสีนะครับ ขั้นแรกเราก็เตรียมขวด เป็นขวดซอสพริก หรือซอสมะเขือเทศนะครับ หรือว่าจะประดิษฐ์เองเหมือนผมนี้นะครับ โดยใช้ขวดน้ำอัดลมทั่วไปแล้วใช้ปากกานะครับ ใช้ปากกาตัดแล้วเสียบเอา ผสมสีอย่าให้หนืดเกินหรือว่าข้นเกินนะครับ เทเข้าไปนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ก็ค่อยๆหยอดใช้สมาธิเหมือนเราแต่งหน้าเค้กนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับลงสีแบบใช้ขวดซอสพริกหยอดเอานะครับ เราไม่ต้องใช้พู่กันนะครับ เราไม่ต้องใช้พู่กัน เพราะว่าถ้าใช้พู่กันแล้วมันอาจจะต้องใช้หลายรอบนะครับ กว่ามันจะเข้มนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ สำหรับการหยอดป้ายด้วยขวดซอสพริกนะครับ ก็หลายท่านนะครับ อาจจะเป็นมือใหม่นะครับ ก็อดทนนะครับ สู้ๆต่อไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ดูคลิปชอบอกชอบใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ